แดนแห่งความฝันท่องไปในแดนแห่งความฝัน สนุกและสุขสันต์ในโลกแห่งฝันและจินตนาการ
เมฆเป็นบันไดสายรุ้งทอดเป็นสะพานไว้
เราก้าวเดินตามใจต้องการ เพลินผจญภัยจิตแจ่มใสหัวใจชื่นบาน ไปกับตะโก้สักอย่างรับรองสนุกอยู่แล้ว เพลินผจญภัยท่องเที่ยวไปหัวใจชื่นบาน พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า
ลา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 
มาแล้วมาเร็วไวก้าวเดินต่อไปสนุกสนาน
ลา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 สำเริงสำราญ
น้อยนองมะเมียว
แสนแสบ
ขนอง
ตะโก้กระต่ายน้อยแสนกล
ตอนนี้เสนอตอนถอยโก้ถอยโก้เครื่องประดิษฐ์ของเล่นมหัศจรรย์
หา ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหได้ได้ได้เราจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวเจอกันนะ
นี่คือน้อยโหน่งเพื่อนผู้แสนดีของทุกคนเพราะเป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลาก็เลยเป็นที่รักของเพื่อนๆ
เอ๊ะไม่รู้ตะโก้อยู่ที่บ้านหรือเปล่าชวนไปช่วยด้วยอีกแรงดีกว่า
รถใครหนอสวยขนาดนี้เจ้าของต้องหล่อ รวยเท่แน่นอน
นี่คือแสนแสบมีนิสัยขี้โอจอมเจ้าเล่ห์เป็นที่หนึ่งผู้มีคติประจำใจมีเงินสักอย่างจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ฮัลโหลฮัลโหลเจ้าแสนแสบอยู่ไหนอะ
โอ้ยเบาๆก็ได้ขนองตะโกนดังซะขนาดเนี้ยหูแทบแตกแน่
นี่รีบซิ่งรถมาเลยนะเพื่อนนะมีเรื่องด่วนเรื่องคอขาดบาดตายมากๆเลยสุด
ๆฮะอ๋อตกลงตกลงจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบไป
และนี่คือขนองชอบใช้กำลังมากกว่าสมองเพื่อนที่แสนแสบจำเป็นต้องสนิทด้วย
ไหนไหนไหนใครใครเป็นอะไรอะฮะ
นี่ไงสวยป้า
บ้าเอ้ยเขินนะ จู่ๆก็ไม่ให้ดอกไม้เขาแบบเนี้ย
จะมาเฮ้ยฉันจะรีบเอาไปให้กับมะเมียต่างหากแล้วรีบซิ่งไปเลยนะเดี๋ยวดอกไม้ก็เหี่ยวเฉากันพอดีอะเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือไงฮะเจ้าแสนแสบเร็วหน่อยดิ
เฮ้ยนี่ก็สุดๆแล้วนะขนอง
ขนองมีดอกไม้แปลกๆหายากหายากมาให้มะเหมี่ยวแล้วนะเจ๊ะ
นี่คือมะเหมี่ยวผู้รักดอกไม้และธรรมชาติเป็นชีวิตจิตใจ
ดอกบาราบารานี่นา <laughs> ขอบใจนะจ๊ะขนองช่วยวางไว้ตรงนั้นได้ไหมจ๊ะ
โอ้ได้สิจ๊ะมะเหมี่ยวเนี่ยเก่งมากเลยรู้ตัวไหมรู้จักชื่อด้วยแล้วรู้ไหมว่าดอกไม้เนี่ยมันหายากสุดๆเลยนะจ๊ะ จะเอาจะเอา เออ
เป็นอะไรอะคะน้องตาเหลือกเชีย
โอ้โหก็ดูดิมีต้นไม้แบบเนี้ยเป็นกระตักเลยอะเนี่ย
โอ้ยน่าเศร้าจังเลยนะ
น่าเศร้าเหรอนี่เนี่ยน่าเศร้านี่จะโอ้โห
<laughs>
ฮึบ
พักก่อนก็ได้นะจ๊ะน้อยโหน่งอุตส่าห์มาช่วยมะเหมี่ยวจัดบ้านต้องขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
เรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกนะมะเหมี่ยว
หนักชะมัดเลย
<laughs> ขอบใจนะตะโก้
เปลี่ยนเป็นช็อกโกแครอทแทนคำขอบคุณได้เปล่าฮะ
ส่วนนี้ก็คือตะโก้จอมยุ่งผู้ไม่เคยอยู่นิ่งๆได้เกินสามวินาทีแถมยังชอบสร้างสิ่งประดิษฐ์แปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆต้องปวดหัวกันเป็นประจำ
ได้สิจ๊ะนี่ไงเตรียมไว้ให้แล้วของชอบของตะโก้
ช็อกโกแครอทของชอบชอบชอบจริงๆชอบจริงๆ
ของเหลือใช้เยอะแยะเลยถ้าเอามาทำประโยชน์ได้ก็ดีนะ
ของเหลือพวกนี้มันจะมาทำรายได้แล้วทิ้งๆไปเถอะแกจะตาย
ฉลาดหลักแหลมจริงๆค่ะน้องเนี่ยหัวแหลมเนี่ยก็หัวลิง
ชมหรือเปล่าเนี่ยโหสุดๆ
แต่ถ้าเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างที่น้อยหน่งว่าก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ
เฮ้ยเอาของเหลือใช้มาทำประโยชน์เหรอ อ๋อใช่แล้วตะโก้คิดอะไรออกแล้วพรุ่งนี้นะมาเจอกันที่สวนสาธารณะนะ
อ้าวไปไหนล่ะตะโก้รอด้วยสิ
ต้องเปลี่ยนมือเป็นซุปเปอร์ตะโก้แฮนดี้ซะก่อนนี่ นี่ นี่ เฮ้ยเอ้ย
วันต่อมา
อืม
ตะโก้กระต่ายน้อยแสนกล